สวัสดีครับ หากคุณอยากเติมเกม Call of Dragon ผมมีร้านเติมเงินดีๆมาแนะนำ OVERtopup รับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเอง เติมเองบริการดี รีวิวแน่น ปลอดภัย 100%มีโปรโมชั่นตลอด เพราะจดทะเบียนโดยบริษัทเชื่อถือได้ ทักไปเลยที่เพจ OVERtopup หรือแอดไลน์ OVERtopup เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Call of Dragon นะครับผม วันนี้ก็มีกิจกรรมตัวใหม่มานะครับ ก็คือกิจกรรมวงล้อนะ ที่เพิ่งมานะครับผม ตอนนี้ผมก็จัดไปแล้วแหละ ตัวฮีโร่ตัวนี้นะ เนี่ย ผมก็สุ่มไป10รอบนะครับ ก็มันสุ่มฟรีละวันละ1ครั้งนะ สุ่มฟรีนะ ถ้าดวงดีเราก็อาจจะได้ฮีโร่เลยนะครับ วายุพเนจรนะ ซึ่งผมได้มาละ skill ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่ามันเป็น skill เกี่ยวกับพวกคีอะไรพวกเนี้ย เนี่ย ค่าความเดือดดาล 1,000 นะครับ สร้างความเสียหายจาก skill ฮีโร่ให้แก่กองทหารเป้าหมาย ปัจจัยความเสียหายทางกายภาพ 360 ในขณะเดียวกันก็มอบการตั้งสติเพื่อโจมตีปกติให้แก่กองทหารเฟกานะครับ ซึ่งจะเพิ่มอัตรา critical การโจมตีปกติ 60% เป็นเวลา 4 วิ เฟกาใช่ตัวที่บินไหม ใช่ทหารตัวนี้ไหม ไม่ใช่ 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 เฟกามันคือตัวไหนนะ อ้าว อ๋อ มันเป็นตัวที่ผมได้นี่แหละ <laughs> ผมสับสนอะไรเนี่ย ส่วน skill 2 ก็กองทหารของเฟกาจะสร้างความเสียหายจากการโจมตีปกติเพิ่มขึ้น 5% นะครับ และได้รับพลังป้องกันอีก 5% นะ หน่วยพลแม่นธนูทั้งหมดในกองทหารของเฟกาจะได้รับพลังโจมตีทางกายภาพ 10% และความเสียหาย critical ของการโจมตีปกติ 4% แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ เมื่อกองทหารของเฟกาทำการโจมตีปกติ พวกเขามีโอกาส 20% ที่จะได้รับความรีบเร่ง ซึ่งจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 15% และลดความเร็วในการสะสมความเดือดดาลของกองทหารเป้าหมาย 10% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะ ก็คืออัพเต็มสุดนะ ก็น่าจะปลดล็อกนะครับ อันนี้มันก็น่าจะเพิ่มแบบ skill ของอะไรนะ skill ที่เพิ่มสมรรถนะกระสุนลมกระโชก อ๋อ ก็คือมันจะเพิ่ม อันนี้เอฟเฟกต์ให้ skill 1นะครับ ก็ก่อนจะปรับก็เป็น 600 นะ พอหลังจากที่ปรับก็เป็น 800 เพิ่มมา 200 เจ๋งเลย จาก 4 วินะครับ เป็น 7 วินะ มันก็ 7 วิอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยครับ ใครอยากได้ก็มาสุ่มนะ แล้วก็มีหลอดที่แข็งแกร่งมาอีกแล้วครับ อันนี้ก็คือใครสายเปย์ก็ลองแข่งดูนะ คือไม่ไหวครับ ต้องใช้งบเยอะเกินในการ แต่มันได้ตั้ง 200 ชิ้นเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มกับคนรวยนะครับ ที่เหลือก็ อัพ พวกนี้อย่าลืมนะ ยิ่งที่ วิจัยที่แบบการขยายกำลังทหารเนี่ยต้องอัพนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เราส่งกองทหารเราได้เยอะขึ้นนะ ตอนนี้ผมกำลังไล่อัพอยู่ เพราะว่าเดี๋ยว จะต้องอัพเพิ่ม ความบรรจุทรัพยากร แล้วก็ ไอ้ที่มัน ทำให้เราฟาร์มเร็วๆอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เราจะได้แบบมีทรัพยากรเยอะนะครับ ตอนนี้ผมต้องการมากเลยเพื่อขึ้นพลังนะครับ เป็น 10 ล้านอัพนะครับ ตอนนี้ก็ 10 ล้าน9แสนแล้วนะครับ ก็ใกล้จะ 11 ล้านละ ทุกคนตอนนี้พลัง อยู่ที่กันเท่าไหร่แล้วบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะ หรือว่าเล่นอยู่เซิร์ฟไหน ใครอยู่เซิร์ฟ 33 อยากเข้า กิลผมก็มาได้นะครับ BXSA นะ ก็คือ เป็นแก๊งอะทั้ง BX อะไรพวกเนี้ย เยอะไปหมดครับ พันธมิตรก็รุ่งอรุณนะ รอรุ่งอรุณปลดก็จะ แสดงนะว่าพันธมิตรอะไรพลังเยอะที่สุดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น BXS นะครับ โอ้โห วันนี้ 240 ดาวแล้วอะโคตรเร็ว ตอนนี้ยังว่างอยู่ 2 ที่นะครับ ใครคนไทยก็มาอยู่ด้วยกันได้นะ ก็มีแชทไทยด้วยนะครับ พวกนี้นะ แต่ก็มีคนไทยที่แสบๆอยู่นะครับ ชอบมาตีฟาร์มเรานะครับ น่าจะอยู่กิวนี้ครับ ที่มาแบบตีตัวฟาร์มของฝั่งเรานะครับ ตอนนี้กำลังโดน BXR ถล่มอยู่นะครับ <laughs> แก๊งคนไทย กิวนี้ เราฟาร์มอยู่ชอบมาตีครับ หวานเจี๊ยบเลยทุกคน ใครอยากสนุกสนุกก็มาอยู่ด้วยกันได้นะเซิร์ฟ 33 นะทุกคน เนี่ยที่มันย้ายได้ก็มาได้นะครับ BX นะ ของผมอยู่ BX นะ BX ก็เป็นกิวใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเจอ DX นะ DX อยู่แถวๆเนี้ย เจอ DX เสร็จก็น่าจะเจอข้างล่างครับ โอเคครับสำหรับทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ